สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Galaxy Gamer นะครับ แล้วกลับมาอยู่ในเกมสวัสดซอมบี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> เอาแบบทางเดินนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น พวก เอ ดับเบิลยู กันนะครับ ตอนนี้ปืนผมก็มีเท่านี้แล้วนะครับ <coughs> เริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเอาจำนวนซอมบี้ช่วงเวลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซอมบี้จะได้มาเร็วขึ้นนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงเลเวลที่แปดแล้วนะครับ อืม บาเลตอย่างแรงนะครับ เออผีถือไม้กระบอง มันป้องกันได้ด้วย บาเลตมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ สามารถเจาะเกราะพวก พวกทหารสวัสดได้หมดเลยนะครับ ลองเปรียบเทียบกับปืนนี้นะครับยิงแทบไม่เข้าปืนนี้สามารถยิงทะลุศัตรู ยิงซอมบี้ทะลุหลายตัวเลยนะครับลองเปรียบเทียบปืน ปืนกลดูดิครับ เจาะเกราะแทบไม่เข้าเลยครับ ควันสีดำจะเกาะขึ้นมาเลยนะครับ ลองเราลองมาใช้บาเลตดูดิครับ เจาะเกราะปัง ทีเดียวแตกเลยนะครับ เม็ดเดียวอืมมันมาจากไหนกันนั่นเนี่ย หัวแตก ไอ้พวกซอมบี้วิ่ง ผมเกลียดจริงๆ แตกหนึ่ง ปัง ชนะนะครับ เลเวลเคลียร์ ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ ตังค์มันมีเยอะเกิน ผมจะซื้อชีวิตเพิ่มนะครับ ก็เหลือสองชีวิตแล้ว เริ่มกันเลยนะครับ เลเวลที่เก้า ปัง เอิมตะบี้เอ้ยตะบี้เตะไปหนึ่งที เกือบตายนะครับ รับรองโดนบาเลตหัวกระจุย ข้อเสียของบาเลตคือมันยิงช้านะครับ reload ช้าขึ้น ตั้ง แต่มันเจาะเจาะเกาะนะครับ อืมซอมบี้วิ่งมาอีกแล้ว ตั้งหัวแตก ตัดตัด ตัดยกวงเลยนะซอมบี้วิ่งมาอีกแล้ว ตั้ง เราจะมาใช้ปืนกลกันนะครับ หืมโคตรกล ตายเรียบนะครับ จากบาเลตกลายเป็น เอ ดับเบิลยู นะครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วมาลอง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ดูนะครับ มันจะแรง มากแค่ไหน อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ็ม กระสุนน่าจะบรรจุแปดนัดนะครับ กระแตกกระแตก สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้มันก็เจาะเกาะอยู่นะครับ แต่มันเจาะไม่แรง เข้าบาลี ปืน เอ ดับเบิลยู มันลั่นมากเลยนะครับ มันลั่นอยู่นิดนึง ได้เวลาเอาปืนมินิปืนโกนมาแล้ว กาดยิงไปนะครับ กาดยิง ไปไปไป เลือดสาดกระจุย เตะไปหนึ่งที ตอนนี้ผมเอาไม่อยู่แล้วผมโดนตุ๋ยตูด โดนตุ๋ยตูด คราวนี้เราก็จะมา ลง พยาบาลนะครับ ไม่เอาดีกว่านะครับ เอาป้องกันฐานนะครับ วันนี้ผมจะเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ ให้ซอมบี้มันมาช้าๆ เราใช้กระสุนไฟนะครับยิงแล้วซอมบี้ติดไฟเลยนะครับ ถ้าไม่ติดนี่นะซอมบี้เปลี่ยน แต่ไม่เป็นไรนะครับแรง แรงเหมือนกันนะครับ เราลองมาใช้ปืนพกดู ปืนพกก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ยิงเกียร์ซอมบี้ล้มเลยนะครับ ตามด้วย เอ็ม หนึ่งแปดแปด เอ็ม ด้วย ซองยาว ซอมบี้วิ่งมาอีกแล้ว ตอนนี้เหมือนจะเหลือหกแล้วนะครับ ใช้ปืนพกนะ แล้วก็ตามด้วยลูกซองยาว เฮ้ยมันยังไม่ตาย ยิงขาหนึ่งที ลูกซองมันก็ลั่นอยู่นะครับลั่น ลั่นมากไม่ค่อยดีนะครับ มันมันพูดอะไรหรอครับ หรือว่ามันด่าเรา ตอนนี้มันกลายเป็นผีคานแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทำไมเตะ บ้าง มันยังไม่ตายอีกผมยิง แต่ของจริง เลเวลเคลียร์ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับเกมสวัสดซอมบี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย